คุณครูบอกว่าให้นักเรียนเอาการบ้านมาดู พวกเธอทำอะไรกันมาบ้าง ครูบอกเด็กหัวจุกว่า นี่เธอเอาแผงไข่มาทำไม มันไม่สร้างสรรค์เลยนะ เขาจึงบอกครูว่า นี่มันคือสวนสัตว์ไม่ใช่แผงไข่ ครูจึงบอกว่าอย่ามาไร้สาระ เขาจึงรีบหยิบมาให้ครูดู ว่ามันคือมดดำตัวใหญ่ ส่วนนี้ก็เป็นเต่า แล้วนี่ก็เป็นหมี บอกแล้วไงว่ามันคือสวนสัตว์ ครูจึงถามนักเรียนอีกคนว่า แล้วเธอเอาแก้วน้ำมาทำไม เขาบอกว่า นี่ไม่ใช่แก้วน้ำ แต่มันคือไก่ คุณครูบอกว่าอย่ามาตลก นั่นมันแก้วน้ำชัดๆ คุณครูดูของผมสิ ของเธอคืออะไรเด็กแว่น มันคือรองเท้าที่ทำมาจากผัก ตรงพื้นคือหัวไชเท้า ส่วนสีดำตรงนี้คือมะเขือยาว งานของเธอสร้างสรรค์มากเลยนะ อ้าวแล้วเธอเอากระเทียมมาห้อยคอเล่นทำไม นี่ไม่ใช่กระเทียม แต่มันคือดอกไม้ค่ะคุณครู หนูเรียกมันว่าดอกไม้กระเทียม ครูจึงชมเธอว่าเก่งมาก
算你聪明。